สวัสดีเด้อค่ะพี่น้องพบพี่น้องทางช่องฮักนะสวีเดนกับมาดามหน่อยค่ะพี่น้องค่ะเวลาเช้าๆเวลากาแฟ มานั่งเว้าแวะกับพี่น้องนี่แหละค่ะพี่น้องค่ะหยิบยกประเด็นดังที่สังคมสนใจเอามาวิเคราะห์วิจารณ์นำเสนอขยายตามสไตล์มาดามหน่อยล่ะค่ะพี่น้องค่ะ อย่างที่เรารู้กันค่ะพี่น้องค่ะกรณี4กอเนาะพี่น้องเนาะหลังจากที่แตนโดนจดหมายสวยๆเชื้อเชิญให้ไปให้ปากคำหรือไปรับทราบข้อกล่าวหาอะไรยังไงเราไม่แน่ใจเหมือนกันน่าจะเป็นภายในวันที่7 กันยานี้อย่างที่เรารู้กันเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานแล้วก็มีข่าวมีคราวมีคนพูดถึงทั้งวี่ทั้งวันอย่างที่ว่าแต่ในเนื้อในของจดหมายนั้นเราก็ไม่รู้ว่าเป็นการเชื้อเชิญเป็นการให้ปากคำหรือแจ้งข้อหาหรืออะไรยังไงเพราะว่ายังไม่มีใครได้ดูเนื้อในเพราะว่าเขาก็ รับจดหมายสวยๆแล้วก็ยังไม่มีข่าวคราวแต่มีข่าวออกมาว่าภายในวันที่7 กันยานี้อย่างที่ว่านั่นคือสิ่งที่เราได้ฟังได้ดูแล้วก็อัปเดตค่ะพี่น้องค่ะอัปเดตในช่วงนั้นขณะเดียวกันเรามาติดตามต่อค่ะพี่น้องค่ะหลังจากที่แตนได้จดหมายสวยๆแล้วสาวิตรีเผยอย่างไรแม่สาวิตรีก็มีทาง ช่องทีวีไปให้สัมภาษณ์แม่สาวิตรีค่ะพี่น้องค่ะว่า หลังจากที่ แตนเจอแบบนี้หรือมีเรื่องมีราววันนี้เป็นอย่างไรแล้วก็แม่สาวิตรีก็มีการให้สัมภาษณ์ทาง ผู้สื่อข่าวมาเขาก็ตัดประโยคเด็ดๆมาตามที่ เราได้ดูข่าวทางช่องใหญ่ประมาณ ว่าค่ะพี่น้องค่ะประมาณว่าแม่สาวิตรีก็พูดคำว่าขออนุญาตยืมค่ะพี่น้องค่ะขออนุญาตยืมคำพูดของท่านบิ๊กผบตรว่านิ้วไหนที่มันเป็นเชื้อร้ายนิ้วร้ายจำเป็นก็ต้องตัดออกไปแต่สังคมก็อย่างที่บอกแหละค่ะพี่น้องค่ะก็มีการตัดออกไปเพื่อที่จะทิ้งออกไปไม่ให้มันเป็นที่ เรื้อรังอย่างที่ว่าเหมือนกับท่านบิ๊กผบตรเราก็จำได้นะพี่น้องเนาะก่อนหน้านั้นท่านบิ๊กผบตรออกมาในกรณีไหนก็ตามถ้ามันเป็นเนื้อร้ายท่านพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรก็ตามท่านบิ๊กผบตรท่านจะพูดคำว่าถ้ามันเป็น นิ้วไหนที่มันเป็นเนื้อร้ายที่มันเป็นเชื้อร้ายที่มันเป็นโรคร้ายอะไรพวกนี้ก็ตัดทิ้งมันไปแล้วก็แม่สาวิตรีเองก็ยืมคำพูดของท่านบิ๊กผบตรมาพูดเนี่ยก็ถือว่าโอเคอยู่นะพี่น้องนะเพราะว่าสังคมค่ะคราวนี้สังคมเขาก็มองถ้าแม่สาวิตรีพูดแบบนี้สังคมก็มองไปว่าอาจจะมีการตัดพี่ตัดน้องหรือเปล่าเหตุผลก็คือ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ไม่ว่าจะเป็นพี่น้องไม่ว่าใครก็ตามแม้กระทั่ง พ่ออย่างที่ว่าแม้กระทั่งพ่อแม่เองแท้ๆก็ยังทิ้งให้สาวิตรีอยู่เดียวดายอย่างที่ทั้งที่เป็นผู้สูญเสียแท้ๆนี่คือสังคมเขาก็มองไปเหมือนกันแหละค่ะพี่น้องคะว่าเหตุการณ์ที่แม่สาวิตรีออกไปสื่อข่าวแบบนั้นอาจจะหมายถึงว่ามีการ มีปัญหาตัดขาดตัดญาติขาดมิตรกับพี่น้องหรือเปล่าเราก็รอดูค่ะพี่น้องค่ะเพราะแม่สาวิตรีเองเราที่เห็นก็คือเดียวดายโดยที่พ่อแม่พี่น้องอะไรยังไงไม่เข้า มาหาหรือไม่เป็นข่าวอาจจะเข้าไปบ้างอย่างพ่อแม่เข้าไปบ้างแต่ก็คงไม่เป็นข่าวประมาณนั้นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่พอสาวิตรีบอกว่าขอยืมคำพูดของท่านบิ๊กผบ.ตร.มาพูดว่าเนื้อร้ายในบางสิ่งบางอย่างในนิ้วร้ายถ้ามันเป็นนิ้วร้ายถ้ามันเป็นเชื้อร้ายถ้ามันเป็นสิ่งที่ไม่ดีก็ตัดมันยอมตัดมันทิ้งซะอะไรทำนองนั้นสังคมก็ตีข่าวก็แปลไปก็ตีความไปในกรณีพี่น้องพ่อแม่พี่น้องนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะว่าจะตัดใครอะไรยังไงหรือไม่ก็ไม่ ใยดีกันแล้วเพราะว่าปล่อยให้ทิ้งเดียวดายมันก็เป็นส่วนที่สังคมเขาคิดต่อได้นะคะพี่น้องค่ะคราวนี้ค่ะพี่น้องค่ะมารายการที่2มาดามหน่อยมีข่าวมาค่ะพี่น้องค่ะมีข่าวมาก็เลยอยากเล่าก็ไม่ได้ฟันธงค่ะพี่น้องค่ะไม่ได้ฟันธงนะว่ากับการที่ข่าวมานี้จะเป็นจริงเป็นปลอมเห็นบอกว่าแตนจะมีการเพิ่มทนายเพราะว่ามันมีข่าวก่อนหน้านั้นว่ามีการเปลี่ยนทนายแต่ชัยพลก็ออกมายืนยันแล้วว่าไม่มีการเปลี่ยนทนายก็ยังยืนยันว่า ใช้ทนายใช้บริการของทนายตั้มกับทนายสมเกียรติอยู่นั่นก็คือชัยพลออกมาทำคลิปแล้วก็ออกมา เผยด้วยปากตัวเองจบที่ปากตัวเองนั่นแหละค่ะพี่น้องค่ะแต่คราวนี้วันนี้มันมีข่าวออกมากับพี่น้องค่ะว่าในกรณีที่FC ของทนายตั้มเองเหมือนกับว่าไม่พอใจชัยพลเหมือนกันว่า มารับทำคดีให้ชัยพลอาจจะมีปัญหาเพิ่ม ทำงานยากเป็นเพราะว่าการทำงานต่างๆเนี่ยมันก็เกิดจากชัยพลทำเรื่องทำราวเองทำให้ทนายทำงานยากลำบากไปหรือเปล่าทาง FC ที่หวังดีกับทนายตั้มก็พยายามที่จะดึงตัวทนายตั้มออกไม่อยากให้รับงานนี้ไม่อยากให้ทำงานนี้ประมาณละครับพี่น้องคะมันก็ยังเป็นข่าวเป็นคราวมาอยู่ถึงชัยพลจะมาบอกว่าไม่มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องทนายก็ยังมีข่าวอยู่นะคะพี่น้องคะแต่คราวนี้ข่าวมาล่าสุดเนี่ยมาดามหน่อยหยิบยกมากรณีของแตนว่าจะไปให้ปากคำมีหนังสือเชิญมาเมื่อวานแล้วก็จะไปให้ปากคำภายในวันที่7กันยานี้แต่คราวนี้ก็คือเขาบอกว่าจะมีทนายคนใหม่ค่ะพี่น้องคะนั่นก็คือมันอาจจะเป็นการเพิ่มทนายหรืออาจจะเป็นการเปลี่ยนจริงๆหรืออาจจะเป็นการที่ ทนายตั้มเองอาจจะรับแค่กรณีชัยพลแต่ของแตนไม่รับอันนี้มันก็ตีความไปได้หลายอย่างแต่ข่าวมันมาอยู่ที่ว่าต้องมีเพิ่มอีกจะมีเพิ่มอีกค่ะพี่น้องคะคือทนายรัชพลนั่นก็คือสิ่งที่เราติดตามดูว่าวันที่7เนี่ยภายในวันที่7อย่างตามที่เป็นข่าวในหนังสือนี้อาจจะมีทนายรัชพลซึ่งมาเคียงข้างแตนเพื่อที่จะพาไปไม่ว่าจะเป็นศาลไปให้อัยการหรืออะไรเพราะว่าในจดหมายนั้นเราไม่รู้ว่าเรียนเชิญไปเรื่องอะไรให้ปากคำหรือมีการอะไรหรือจะเพิ่มข้อหาแต่ที่หลังจากที่มีจดหมายสวยๆแล้วมันก็จะมีข่าวออกมาว่าแตนจะไม่ได้รับข้อหาแค่150มาตรา150เท่านั้นมันจะมีข้อหาเพิ่มอีกก็คือร่วม ฆ่าผู้อื่นอย่างที่ว่าแหละค่ะพี่น้องค่ะนั่นก็คือเป็นการที่ใส่ข้อหาเพิ่มของแตนที่เป็นข้อหาที่เพิ่มที่หนักหน่วงเหมือนกันนั่นเป็นข่าวมาหลังจากที่ได้รับจดหมายสวยๆนะคะพี่น้องค่ะมาดามหน่อยยกมาอย่างนี้ค่ะ2กรณีค่ะพี่น้องค่ะกรณีที่1ก็คือ1ละจะมีทนายมาเพิ่มก็คือเขามีข่าวมาบอกว่าจะเป็นทนายรัชพลมาเพื่อที่จะพาแตนไปในกรณีให้ปากคำหรือสอบปากคำหรือรับทราบข้อกล่าวหาหรืออะไรนี่แหละค่ะภายในวันที่7กันยาเนี่ยนี่คือทนายรัชพลก็จะเป็นตัวละครเพิ่มขึ้นมาอีกเพราะว่าก่อนหน้านั้นมันก็ยังมีแค่ที่บอกว่าไม่ได้ใช้บริการทนายรัชพลเพียงแต่มีแค่สมเกียรติกับตั้มเท่านั้นเองแต่ตอนนี้คือมีข่าวออกมาว่าเป็นทนายรัชพลเรารอดูว่าทนายรัชพลอาจจะมาช่วยในเรื่องของไม่ว่าแต่แตนโดนเรื่องอะไรก็คงจะเป็น ผู้ที่ให้คำแนะนำพาแตนไปอะไรยังไงหรือเปล่าครับพี่น้องคะอันนี้ข่าวคือข่าวเราก็ไม่รู้แต่กรณีของแม่สาวิตรีเราก็ยังบอกว่าแม่สาวิตรีเขาก็ยังยืนยันแน่ชัดล่ะค่ะพี่น้องค่ะว่าเขาเป็นผู้สูญเสียที่โดดเดี่ยวเดียวดายก็เขาก็พยายามที่จะบอกว่ายังไงก็ตามตำรวจก็เป็นการทำหน้าที่ของตำรวจไปก็พิจารณาตามหลักฐานเรามีหน้าที่พิสูจน์ให้เห็นว่าถูกหรือผิดเท่านั้นเองก็เป็นหน้าที่ของตำรวจไปซึ่งก็พูดได้เคลียร์ค่ะพี่น้องค่ะก็คือถือว่าชัดเจนในกรณีที่แม่สาวิตรีพูดสังคมที่ติดตามอยู่ก็มองไปตามเหมือนกับแม่สาวิตรีพูดเหมือนกันโอเคค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นเราหยิบยกมาสังเกตดูรอดูค่ะพี่น้องค่ะว่าตัวละครตัวใหม่ในกรณีทนายจะมาออกเป็นตัวเป็นตนจริงๆในกรณีทนายรัชพลมาช่วยกรณีแตนหรือเปล่าตามที่เป็นข่าวหรือเปล่าอันนี้ไม่ได้ยืนยันเพียงแต่ว่ามีข่าวมามาดามก็เลยเอามาขยายให้ฟังเล่าให้ฟังแล้วกันค่ะพี่น้องค่ะโอเคขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมีอะไรเราจะพูดคุยกันอีกนะคะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ